ขิงเพียว หยุดผมร่วง สร้างผมใหม่ ขจัดรังแค อาการคัน เชื้อราบนศีรษะ ดีท็อกซ์สารเคมี ทำให้ผมกลับมานุ่มนวลเงางาม ตอบทุกปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะ ส่วนประกอบจากธรรมชาติ 100%
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้า
เอ๊ะ นั่นตัวอะไร รีบไปดูกันเร็ว ว่าเป็นอูฐหรือว่าม้า ไปดูกันสิ ไปกันเร็วไง อ้อ เขาเรียกตัวว่าลามา เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ในตระกูลอูฐของทวีปอเมริกาใต้ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในวัฒนธรรมของชาวแอนดีส ตั้งแต่สมัยก่อนการเข้ามาของชาวสเปน นายวุฒิชัย ม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ขอเชิญทุกท่านไปชมสัตว์ที่น่าพิศวงกันได้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่ซู สวนสัตว์เชียงใหม่ จรัญ ชัยวงศ์ รายงาน
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม ไม้ดอกเบ่งบาน สวยงามประทับใจ สวนนกยิ่งใหญ่ สโนโดมสุดหนาว เที่ยวสู่อควาเรียม อุโมงค์ที่แสนยาว วัดกู่ดินขาว คิดโซนรถไฟรางเดียว